สวัสดีค่ะ ชื่ออัชรพรวิชา เลขที่ สามสิบแปด ห้องม สี่ทับสอง วันนี้จะมาเล่า MID Speech เกี่ยวกับคณิตศาสตร์กับการไปโรงเรียน ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่า ถ้าหากว่าเราต้องมาโรงเรียนก่อน เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ซึ่งเป็นเวลาเข้าแถวนะคะ เราต้องออกจากบ้านเวลากี่โมง ถึงจะทันเวลาเข้าแถวค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งวันเราจะมาหาเวลาที่ใช้ในการเดินทางกันค่ะ จากสูตร t เท่ากับ s ส่วน v อิงจากสูตร s เท่ากับ vt ระยะทางจากบ้านมาโรงเรียนนะคะ ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน เมตร ความเร็วที่ใช้ในการขับรถนะคะ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ สิบหกจุดหกหก เมตรต่อวินาที ซึ่งหาได้จากการนำ หกสิบ ไปคูณกับ ห้า ส่วน สิบแปด ค่ะ ซึ่งจะได้คำตอบมาคืออันนี้นะคะ ซึ่งจากสูตร t เท่ากับ s ส่วน v จะได้ว่า หนึ่งหมื่นสองพัน หารส่วนด้วย สิบหกจุดหกหก เท่ากับ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม วินาที หรือ สิบสอง นาทีค่ะ เวลาที่เราจะใช้ถนนนะคะ เราจะเจอปัญหานั่นก็คือรถติดไฟแดง ซึ่งเราได้ทำการจับเวลาที่ติดไฟแดงนะคะ ได้ประมาณ สอง นาที แล้วเรานำมารวมกับเวลาที่เราคิดได้ในตอนแรก นั่นก็คือ สิบสอง นาที จะเท่ากับ สิบสี่ นาที แล้วเรานำมาลบกับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ เท่ากับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีค่ะ ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะมาโรงเรียนให้ทันเข้าแถวในเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เราต้องออกจากบ้านประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีค่ะ หรือออกมาเช้ากว่านั้น เพื่อเผื่อเวลาที่เราเจอรถติดค่ะ เพราะว่าในทุกๆวันคนเราจะใช้ถนนไม่พร้อมกันค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราจะสามารถคำนวณเวลาที่เราจะออกบ้านเพื่อให้มาทันเวลาเข้าแถวได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ